ยังคงอยู่ในสถานการณ์รัฐบาลขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งค่าน้ำมัน ราคาสินค้าต่างๆ และล่าสุดกับมติกกพ.ที่ได้ปรับขึ้นค่า FT งวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2565 ที่ 23.38 สตางค์ ดันค่าไฟฟ้าแตะ 4 บาทต่อหน่วย ส่งผลกระทบอย่างถ้วนหน้าต่อภาคประชาชน ภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องแบกรับปัญหาค่าใช้จ่ายและต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นอีก โดยนายเกรียงไกรเทียนนุกูล รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่า การปรับขึ้นค่าไฟฟ้าครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมอย่างแน่นอน และอาจทำให้ต้องปรับขึ้นราคาสินค้า เพราะต้นทุนการผลิตนั้นสูงขึ้น
คือมันส่งผลกระทบอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งก็ส่วนใหญ่มาจากค่าพลังงานที่เพิ่มขึ้น เพราะนั้นพอน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้น มันก็ส่งผลทำให้ค่า FT ขึ้นอย่างที่วันนี้นะครับ ซึ่งเพราะนั้นมันจะไปแตะที่ประมาณ 4 บาท เพราะนั้นก็จะส่งผลทำให้ต้นทุนโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบ แน่นอนทำให้ต้นทุนขึ้นก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่ต้องปรับราคาสินค้านะครับ
ทั้งนี้นายเกรียงไกรยังได้กล่าวถึงสัดส่วนของต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นว่า ในแต่ละภาคอุตสาหกรรมอาจไม่เท่ากัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ2% ถึง5% พร้อมฝากไปยังรัฐบาลให้ช่วยตรึงราคาค่าไฟฟ้า และอย่าปรับขึ้นบ่อย เพราะจะส่งผลถึงราคาสินค้าได้
แล้วแต่อุตสาหกรรมนั้นๆ ถ้าอุตสาหกรรมนั้นใช้ไฟฟ้าเยอะ เช่นอุตสาหกรรมพวกพลังงานเยอะๆ หนักๆเนี่ยก็จะขึ้นไปพอสมควร ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของแต่ละอุตสาหกรรมไม่เหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็คงขึ้นไปประมาณสัก 2% ถึง 5% แล้วแต่อุตสาหกรรม โดยภาพหลักเราก็ไม่อยากให้ขึ้น แต่ว่าภาครัฐเองตอนนี้ก็สภาวะทางด้านการคลังของโครงการที่ต้องใช้เงินก็มาก จริงๆเราก็อยากให้ตรึง แต่ว่าเขาก็จะต้องบอกเราว่าเขาตรึงแล้วจนเขาไม่ไหวแล้ว ก็บอกว่าสิ่งที่เราก็ภาครัฐบอกว่าพยายามช่วยตรึงให้นานที่สุด ถึงแม้ว่าขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยมันก็คงมาขึ้นมาแล้วก็ขอให้ตรึงให้นานอย่าปรับบ่อยเพราะว่าถ้าปรับขึ้นมันจะมีผลทำให้ต้นทุนขึ้นและท้ายสุดมันก็ไปส่งผลทำให้ราคาสินค้าต้องขึ้นราคาตามไป เพราะนั้นก็ฝากภาครัฐที่จะต้องช่วยตรึงแล้วก็ในภาคเอกชนก็ควรจะต้องหาพลังงานอื่นมาชดเชย
อย่างไรก็ตามคงต้องจับตามองการแก้ปัญหาของรัฐบาลว่าจะเป็นรัฐบาลขาขึ้นแบบนี้ต่อไป หรือจะมีมาตรการใดมาแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของภาคประชาชน ภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรมต่างๆลงได้บ้าง เพื่อลดผลกระทบในระยะยาว และฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยต่อไป